เรือที่เคยลงทุนไปกว่าล้านบาท วันนี้ถูกรถแบ็คโฮทุบจนเหลือแค่ซากในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที เป็นความเจ็บปวดที่นายธพัฒน์สุขอนันต์เจ้าของเรือต้องเผชิญ หลังเรือทั้ง สิบ ลำของเขาต้องจำใจนำเข้าร่วมโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบ เพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืน หลังการออกมาตรการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายตามกฎ IUU ซึ่งมีความเข้มงวดทั้งจำทั้งปรับในมูลค่าสูง หรือการระงับกิจการชั่วคราว ทำให้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์จำนวนมาก ปรับตัวไม่ทัน จึงต้องหยุดทำการประมงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่รายจ่ายที่ต้องแบกรับเพื่อดูแลเรือทำให้หลายคนต้องขายให้รัฐ แม้จะประเมินตามราคาเรือปัจจุบันที่เสื่อมลง เพราะขายให้คนอื่นก็ไม่มีใครรับซื้อ
นี้เอ่อมันมันไม่ใช่แค่ลูกน้องเรา แต่ครอบครัวเขาลูกเมียเขาด้วยครับมันก็ต่อต่อกันไปครับ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพี่พยายามยื้อขนาดไหนในการที่
พยถามว่าพยายามยื้อเลยครับ จนว่ามันไม่มีทางไปแล้วครับผมก็ต้องยอมครับ เพราะว่าด้วยกฎหมายด้วยอะไรด้วยครับ ค่าใช้จ่ายมันสูง
ของพี่เคยโดนอะไร จังหวัดปัตตานีเคยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เพราะมีเรือเข้าๆออกๆทำการประมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่วันนี้เรือประมงที่เคยมีนับพันลำ เหลือแค่ประมาณ สามร้อย ลำ ซึ่งวิกฤตในอุตสาหกรรมประมงครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นจุดอ่อนของรัฐ ที่ไม่ได้มีการเตรียมการรองรับที่ดี หรือให้เวลาชาวประมงในการปรับตัวก่อนออกกฎเหล็ก
พออาชีพเนี้ยมันลอกค่อยๆน้อยลงหรือมันล่มสลายไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะปัตตานีมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะก่อนหน้านี้คือปัตตานีเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับนะครับขึ้นปลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเรือหมุนเวียนมาทำเศรษฐกิจจาก จากบ้านเราจาก จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย เข้ามาหมด และตอนนี้ พวกน้องๆแรงงานนะครับ ที่เป็นน้องๆแรงงานแถวท่าสะพานปลาเนี่ยมันหายไปจากในระบบ มากซึ่งเราไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้ไปอยู่ที่ไหน
แม้จะมีคำถามว่าเหตุใดไม่นำเรือประมงที่รัฐรับซื้อไปใช้เป็นปะการังเทียม หรือใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าเรือส่วนใหญ่ทำจากไม้และมีสภาพเสื่อมโทรมแล้ว เมื่อนำไปจมใต้ทะเลที่มีแรงดันน้ำสูง ก็จะแตกกระจายกลายเป็นขยะในทะเล หรือไม้บางชิ้นที่มีขนาดใหญ่ก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำกลายเป็นอุปสรรคในการเดินเรือ การทำลายเรือประมงจึงเป็นทางออกหนึ่งเพราะหากดูจำนวนเรือที่ได้รับใบอนุญาตทำการประมงในไทยขณะนี้มีมากถึง เก้าพันหกร้อยแปด ลำ โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานีที่มีเรือประมงถูกต้องถึง เก้าร้อยเก้าสิบสาม ลำ ซึ่งเป็นจำนวนที่เกินความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดปัตตานีมีใบอนุญาตประมงพาณิชย์ทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสาม ฉบับนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่เกินความเหมาะสมกับปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าโครงการนี้ดำเนินการไปได้นะครับ จะทำให้เกิดการสมดุลนะครับ ระหว่างปริมาณเรือกับปริมาณทรัพยากรสัตว์น้ำและมีความยั่งยืนต่อไปครับ
รัฐบาลดำเนินโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบมาแล้วสองระยะ ระยะแรกในจังหวัดปัตตานี มีเรือเข้าร่วมโครงการ สิบห้า ลำ รับเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ระยะที่สองกรมประมงได้ยื่นเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ เพื่อขอรับการเยียวยาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลำ โดยเป็นเรือในจังหวัดปัตตานีจำนวน เก้าสิบแปด ลำ และยังมีเรือที่ยื่นเรื่องผ่านสบต.อีก แปดสิบหก ลำ ที่กำลังรอการทำลาย ขณะที่ทั้งประเทศคาดว่าจะมีเรือประมงที่เข้าร่วมโครงการอีกกว่า สองพันห้าร้อย ลำ ทำให้ตัวแทนสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีเห็นว่าสำหรับชาวประมงที่ไปต่อไม่ไหว นี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว แต่ก็อยากให้รัฐดูแลเรือประมงที่ยังคงหลงเหลือทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัด เพื่อไม่ให้อาชีพนี้ล่มสลาย ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน